ความภักดีที่ไม่เผื่อเหตุผล เรื่องราวของทวีและภูมิธรรม ในสังคมไทยคำว่าบุญคุณมักถูกเล่าผ่านถ้อยคำงดงาม แต่เมื่อความภักดีเอ่อล้นจนไม่เหลือที่ว่างให้เหตุผล เรื่องของทวีและภูมิธรรมจึงดูคล้ายตำราที่ไม่มีใครตั้งใจเขียน แต่กลับถูกอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าเรากำลังยกย่องศรัทธา หรือกำลังยึดติดกับพันธนาการที่ชื่อว่าภักดีที่ไม่เผื่อเหตุผลกันแน่ หากจะหาคำที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมาช้านาน บุญคุณคงเป็นถ้อยคำที่เด่นชัดที่สุด ไม่ได้เป็นเพียงคติสอนใจ หากยังเป็นเส้นใยที่ถักร้อยผู้คนเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ครอบครัวเล็กๆ จนถึงชุมชน และขยายไปสู่เวทีการเมือง ผู้ใดหยิบยื่นโอกาสย่อมได้รับการตอบแทน ผู้ใดค้ำจุนย่อมได้แรงหนุนกลับคืน ความสัมพันธ์เช่นนี้ทำให้คำว่าภักดีมีความหมายลึกกว่าความผูกพันส่วนตัว กลายเป็นตราประทับที่สังคมมอบค่าให้ แต่เมื่อความภักดีถูกสวมทับเข้ากับอำนาจรัฐ สิ่งที่เคยเป็นคุณธรรมก็แปลเปลี่ยนไป ความกตัญญูที่น่ายกย่องอาจกลายเป็นบันไดทางการเมือง และสายสัมพันธ์เชิงบุญคุณก็อาจกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้บางคนไม่ต้องเผชิญความรับผิดเต็มรูปแบบ ภาพของทักษิณชินวัตรหลังกลับไทยในปี 2566 ที่ใช้ชีวิตอยู่ในห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังคมตั้งคำถามถึงความเสมอภาคในกระบวนการยุติธรรม จากโทษจำคุก 8 ปี เขาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือเพียง 1 ปี แต่ตลอดเวลานั้นไม่เคยก้าวเข้าเรือนจำแม้เพียงวันเดียว และเมื่อเดือนกันยายน 2588 ศาลฎีกามีคำสั่งบังคับโทษใหม่ให้จำคุก 1 ปี สิ่งที่ตามมาคือการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำ ชื่อของทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น จึงถูกผูกเข้ากับกระบวนการนี้ทันที ที่น่าสังเกตยิ่งกว่านั้น การเดินเรื่องเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนทวีพ้นตำแหน่ง ราวกับทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ บางคนอาจมองว่าเป็นผลงานชิ้นสุดท้าย ขณะที่อีกมุมหนึ่งกลับตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งที่ควรเรียกว่าผลงานของรัฐมนตรี ควรสะท้อนหลักกฎหมายมากกว่าความผูกพันส่วนตัวหรือไม่ เสียงวิพากษ์จากสังคมดังต่อเนื่อง นักกฎหมายบางราย ชี้ว่าการยื่นขออภัยซ้ำเช่นนี้ อาจขัดต่อหลักทั่วไปที่ไม่เปิดช่องให้ร้องซ้ำซ้อน รัฐมนตรีผู้รับผิดชอบจึงควรเป็นด่านกลั่นกรองตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ปล่อยผ่านโดยง่าย อีกด้านหนึ่งก็มีความเห็นสวนทาง บางฝ่ายอธิบายว่าการยื่นขออภัยคือสิทธิ์ของนักโทษ และรัฐมนตรีมีเพียงหน้าที่ส่งต่อเรื่องเข้าสู่กระบวนการ ไม่อาจปฏิเสธได้ ความเห็นที่ขัดกันเช่นนี้ทำให้ชื่อของทวีสอดส่อง ถูกผูกเข้ากับการถกเถียงอย่างต่อเนื่อง คำถามจึงไม่ได้หยุดที่ตัวบทกฎหมาย หากยังขยายไปสู่ข้อสังเกตว่า บทบาทของรัฐมนตรีครั้งนี้ คือการรักษาหลักนิติธรรมอย่างแท้จริง หรือเพียงการรักษาสายสัมพันธ์ทางการเมืองที่ยาวนานกันแน่ อีกด้านหนึ่งของเครือข่าย คือภูมิธรรมเวชยชัย ผู้ยืนเคียงข้างทักษิณมาอย่างยาวนาน จากคนเดือนตุลาที่ออกจากป่ามาทำงาน NGO เขาก้าวเข้าสู่สนามการเมือง และกลายเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทยทำงานใกล้ชิดกับทักษิณตั้งแต่วันแรก เส้นทางที่ตามมาเขารับตำแหน่งมากมาย ทั้งรัฐมนตรีมหาดไทย กลาโหม รองนายกรัฐมนตรี และถึงขั้นนายกรัฐมนตรีรักษาการ ตำแหน่งเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนความก้าวหน้า หากยังเป็นภาพของการตอบแทนบุญคุณที่ต่อเนื่องไม่เคยขาดช่วง ช่วงเวลาที่ทักษิณใช้ชีวิตอยู่นอกประเทศ ภูมิธรรมคือนักการเมืองที่ทำงานแทนในไทย ทำหน้าที่ทั้งคุมเกมพรรควางกลยุทธ์ และจัดวางบุคคลในตำแหน่งสำคัญ เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปตามทิศทางที่เจ้าของเครือข่ายต้องการ เส้นทางนี้ไม่ได้หยุดเพียงทักษิณแต่ยังทอดต่อถึงรุ่นลูก เมื่อแพทองธารชินวัตรก้าวขึ้นนั่งนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรมก็ยืนเคียงข้างในตำแหน่งรอง ราวกับพี่เลี้ยงทางการเมืองที่ช่วยประคับประคองทายาทของทักษิณให้ก้าวเดินอย่างมั่นใจ ในเวลาเดียวกัน ทวีสอดส่องมิได้สังกัดพรรคของตระกูลชินวัตรโดยตรง แต่พรรคประชาชาติที่เขานำกลับถูกมองว่าเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเครือข่ายทักษิณในพื้นที่ที่พรรคของตระกูลชินวัตรไม่เคยปักธงได้เลย การที่พรรคประชาชาติยังยืนอยู่ใน3จังหวัดชายแดนใต้ จึงถูกมองว่าเป็นเส้นทางคู่ขนานที่ช่วยเสริมเครือข่ายทักษิณให้เข้าถึงพื้นที่ซึ่งพรรคตระกูลชินวัตรไม่อาจปักธงแม้จะเป็นเพียงพรรคขนาดเล็ก แต่กลับมีน้ำหนักในฐานะสะพานการเมืองที่ทำให้เครือข่ายยังมีที่ยืนในภูมิภาคนี้ วงการการเมืองมักพูดกันว่าพรรคนี้มิได้ขับเคลื่อนด้วยแรงศรัทธาท้องถิ่นเพียงอย่างเดียว หากยังมีแรงหนุนและทุนสนับสนุนจากเครือข่ายใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอยู่เบื้องหลัง ความสัมพันธ์เช่นนี้เองที่ทำให้ชื่อของทวีสอดส่อง มักถูกโยงเข้ากับคำว่าบุญคุณ แทบทุกครั้งที่มีการเอ่ยถึง ภาพรวมจึงคล้ายกับว่าภูมิธรรมดูแลป้อมใหญ่ในเมืองหลวง ขณะที่ทวีค้ำฐานเสียงปลายด้ามขวาน ทั้งสองทำงานต่างพื้นที่ แต่ต่างเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่ผูกโยงกลับไปยังศูนย์กลางเดียวกัน สิ่งที่ทั้งคู่สะท้อนให้เห็น คือการเมืองไทยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกติกาเพียงอย่างเดียว หากยังคงอาศัยสายสัมพันธ์เชิงบุญคุณ เป็นพลังเสริมที่ทำให้ผู้เล่นทางการเมืองยืนหยัดอยู่ได้ บางเสียงมองว่านี่คือคุณค่าที่บ่งบอกถึงการไม่ทอดทิ้งกัน แต่ในอีกด้านหนึ่งมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า การเมืองยังคงยึดโยงอยู่กับความสัมพันธ์ส่วนบุคคลมากเกินไป จนกติกาที่ควรเป็นเส้นทางนำกลายเป็นเพียงฉากหลังที่ไร้น้ำหนักจริง ในมุมนี้ ทวีและภูมิธรรมจึงไม่ใช่เพียงเส้นทางชีวิตของนักการเมืองสองคน หากแต่เป็นภาพแทนของระบบที่ยังผูกพันอยู่กับสายใยบุญคุณ และเมื่อความภักดีถูกยกขึ้นเหนือเหตุผลสาธารณะ หลายคนจึงนิยามว่าเป็นความภักดีที่ไม่เผื่อเหตุผล ความภักดีลักษณะนี้ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายว่าถูกหรือผิด สิ่งสำคัญคือการยืนเคียงข้างผู้มีพระคุณอย่างมั่นคง ในสายตาบางคน สิ่งนี้คือศรัทธาที่งดงาม แต่สำหรับอีกหลายคนกลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า การเมืองไทยยังยากจะก้าวไปข้างหน้า ตราบใดที่เหตุผลส่วนบุคคลยังคงครอบงำเหนือเหตุผลสาธารณะ